ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ไพศาลเตชวลีกุลนะครับ เป็นอายุรแพทย์โรคติดเชื้อนะครับ ประจำเครือโรงพยาบาลสินแพทย์แล้วก็วิภารามนะครับ ตอนนี้หมอได้รับการนะครับให้ช่วยดูแลคนไข้โควิด -19 นะครับเนาะ ตอนนี้ก็อาจจะมาทำความเข้าใจกันเล็กน้อยนะครับ ว่าผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ส่วนใหญ่เราก็ต้องบอกว่าผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยที่เรารับนะครับ รับเชื้อไวรัสจากผู้ป่วยติดเชื้อนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราอาจจะไม่ทราบว่าเรารับมาจากไหน เพราะว่าผู้ป่วยติดเชื้อไม่มีอาการเนี่ย เป็นตัวสำคัญในการแพร่เชื้อให้พวกเรานะครับที่ป่วยในขณะนี้นะครับ ส่วนใหญ่ของผู้ป่วยก็ต้องบอกว่าประมาณ 80% นะครับของผู้ป่วยเนี่ยติดเชื้ออาการน้อยหรือไม่มีอาการ นะครับ และมีประมาณ 20% นะครับที่มีอาการรุนแรงมีปอดอักเสบ และมีประมาณ 5% นะครับที่ปอดอักเสบรุนแรงอาจจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ซึ่งเหตุปัจจัยแต่ละผู้ป่วยแต่ละคนก็ทำให้อาการรุนแรงแตกต่างกันไปนะครับเนาะส่วนใหญ่นะครับผู้ป่วยก็มักจะมีอาการนะครับนะเล็กน้อยหรือบางคนก็จำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นหวัดไปก่อนหน้านั้น 2-3 วัน หรือมีไข้สูงมาก่อนหน้านั้น 2-3 วันนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ผู้ป่วยมักจะมีอาการภายใน 2-7 วันหลังจากรับเชื้อนะครับนะอาการก็จะแตกต่างกันไปนะครับ คล้ายๆตอนที่เราเป็นไข้หวัด บางคนอาจจะมีไข้สูงในช่วง 2-3 วันแรกแล้วก็หายไป บางคนอาจจะมีอาการเหมือนไข้หวัดแล้วก็หายไป ส่วนอาการอื่นเช่นที่เราเคยได้ยินนะครับ จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่ได้รับรสเนี่ยนะครับ พบได้ประมาณแค่ 60% ของผู้ป่วย เพียงแต่ปัญหาคือ คนไข้ส่วนหนึ่งเราอาจจะไม่ทราบว่าพยากรณ์โรคของผู้ป่วย คืออาการจะรุนแรงเป็นถึงปอดอักเสบไหม ที่เราเคยได้ยินว่าโควิดจะกินปอดนะครับ นะกลุ่มนี้ส่วนใหญ่นะครับ ผู้ป่วยมักจะมีไข้สูงอยู่ตลอดเวลา บางครั้งมีไข้สูงหนาวสั่น รับประทานยาลดไข้ก็ไม่ดีนะครับ ข้อ2นะครับ อาจจะมีอาการไอนะครับ ไอเจ็บหน้าอก หายใจเข้าออกแล้วมีอาการไอเยอะนะครับ หรือเจ็บหน้าอกเวลาหายใจเข้าออกลึกๆทุกครั้ง นะครับ ข้อ3อาจจะมีปัญหาเรื่องออกซิเจนในเลือดต่ำนะครับ ซึ่งโดยปกติผู้ป่วยที่นอนในโรงพยาบาลนอนใน โรงแรมกึ่งโรงพยาบาลหรือที่เราเรียกว่า hospital เนี่ยครับ ก็จะมีเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วให้นะครับ ซึ่งอาจจะช่วยดูเรื่องออกซิเจนปลายนิ้วของเราได้นะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลงอย่างไร นะครับเนาะกลุ่มนี้นะครับก็อาจจะทำให้เราช่วยให้เราพยากรณ์โรคได้ว่าเราจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นโควิดที่รุนแรงหรือเปล่า นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับผู้ป่วยโควิดนะครับอาการมักจะไม่ค่อยรุนแรงหรอกครับให้การรักษาตามอาการนะครับก็อาการจะดีขึ้นนึกถึงตอนที่เราเป็นไข้หวัดครับ นะครับก็รักษาประมาณนั้นอาจจะมีอาการไออาจจะมีการเจ็บคอมีน้ำมูกคัดจมูกแน่นจมูกนะครับหรือครั่นเนื้อครั่นตัวปวดเมื่อยตามตัวได้แต่สุดท้ายอาการทั้งหมดหายไปเองส่วนอาการจำเพาะที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรสนะครับพวกนี้ก็อาจจะมีอาการได้ 1-2 สัปดาห์นะครับส่วนใหญ่หายเองอาการดีขึ้นเรื่อยๆด้วย นะครับปัญหาที่เรากังวลอย่างที่บอกครับเรื่องปอดอักเสบ นะครับปอดอักเสบเนี่ยจำเป็นต้องได้รับยาต้านเชื้อไวรัสนะครับแล้วก็ยาลดการอักเสบซึ่งการรักษาพยาบาลใน hospital อาจจะไม่เพียงพออาจจะต้องเป็นที่โรงพยาบาลนะครับนะสุดท้ายแล้วก็ต้องบอกว่าผู้ป่วยโควิดส่วนใหญ่นะครับหายเองอาการดีขึ้นรับประทานยาตามอาการแล้วอาการดีขึ้นนะครับอาจจะใช้เวลาเล็กน้อยนะครับนะตอนนี้นะครับรัฐบาลกำหนดนะครับในการระยะเวลาในการดูแลผู้ป่วยนะครับในโรงพยาบาลใน hospital หรือในโรงพยาบาลสนามนะครับโดยกำหนดว่าใช้เวลาในการรักษา 14 วันนะครับตอนนี้เพราะว่าเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งเมื่อวันที่ 13 เมษายนนะครับก่อนหน้านั้นเราใช้ 10 วันนะครับเนื่องจากเชื้อสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยนะครับเนาะเราพบว่า นะครับโอกาสความเสี่ยงในการติดเชื้อง่ายขึ้นกว่าเชื้อสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับรวมทั้งเชื้อสายพันธุ์ที่เคยระบาดที่สมุทรสาครที่เป็นของสายพันธุ์อินเดียที่ผ่านพม่าเข้ามาเนี่ยถึง 1.7 เท่าและเคยมีการทำงานวิจัยนะครับพบว่าปริมาณเชื้อในลำคอและเชื้อในน้ำลายค่อนข้างเยอะ นะครับรวมทั้งตอนนี้มีงานวิจัยนะครับบางส่วนนะครับที่เก็บข้อมูลจากทางโรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็กรมการแพทย์นะครับพบว่า เชื้อไวรัสเนี่ยที่พบเนี่ยเวลาเราไปทำสวอปนะครับคือไปแยงจมูกเพื่อตรวจหาเชื้อเนี่ยพบว่าปริมาณไวรัสในโพรงจมูกเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวทำให้เกิดความกังวลใจนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราให้คนไข้นะครับออกจากโรงพยาบาลก่อนหรือออกจากโรงแรมก่อนในระยะเวลา10วันเนี่ยจะปลอดภัยเพียงพอไหมจะป้องกันการแพร่กระจายไหมจึงมีคำสั่งออกมาเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับเป็น14วันนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่หมอจะแจ้งให้ทราบในเบื้องต้นนะครับ แล้วส่วนว่าถ้าจะมีข้อมูลอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาหมอและทีมนะครับโทรเข้าไปหาหรือเข้าไปเยี่ยมเมื่อไหร่ก็ค่อยตอบคำถามอีกทีนะครับ